จะว่ายังไงก็ช่างนะผมว่าตอนนี้มันถึงยุคของการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ การเมืองระดับชาติเปลี่ยนละ ผมยืนยันการตีได้ใครจะโจมตีพรรคส้มยังไงก็แล้วแต่นะผมไม่ได้เป็นโฆษกพรรคส้มนะ
ครับ
โจมตีอย่างอื่นได้อ่อนเด็กไม่เรื่องทำงานไม่เป็นอะไรก็ว่ากันไปพูดจาไม่เข้าแต่เรายืนยันได้บทเป็นการสร้างบทพิสูจน์ได้ว่าไม่ซื้อเสียงก็เป็นผู้แทนได้ พูดได้เต็มปาก
ครับ
เวลาไปที่ไหนเนี่ยผมรณรงค์เรื่องเลือกตั้งผู้ว่าเดี๋ยวก็คนซื้อเสียงเข้ามาแบบก็ผลพิสูจน์มันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นเนี่ยทางใต้ก็เริ่มมีแหละไม่ซื้อเสียงก็มีสโลแกนใช้แต่ว่าถ้าแอบซื้อด้วยเดี๋ยวก็ไม่รู้ช่วยไม่ได้นะอย่างนั้นนะอันนี้ผมว่ามีเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้แล้วผมก็ยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ย สะกดคำว่าชนะเป็นแน่แต่ไม่รู้กี่จังหวัด
โอเค โอเคเชื่อว่าจาก17ต้องมีสักที่หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ได้
โอ้ผมว่า
โอเค
ไม่ต่ำกว่า5นะ
เอา
แต่อย่าบอกชื่อเลยไม่ดี
เอาละ